สวัสดีครับ ผมไก่ไกด์อาชีพของผมเหรอครับ พนักงานบริษัทครับ รายได้ของผมเหรอครับ ประมาณ 15,000 บาทครับผม บ้านก็ต้องเช่าเขาอยู่ รถก็เก่า แถมยัง จะโสดอีก เฮ้ย เมื่อไหร่ฟ้าจะส่งคนที่คู่ควรกับผมมาให้ผมสักทีเนาะ
A few moments later.
เฮ้ย งานก็ไม่ดี โอทีก็ไม่ได้ เงินเดือนก็น้อย รถยนต์ก็ไม่มีขับ เฮ้ย เหนื่อยจริง อยากจะได้รถยนต์สักคัน เป็นอะไรอีกวะ มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย งานก็ไม่มี โอทีก็ไม่ได้ อุ้ย
พี่รถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
กิ๊กมาเสิร์ฟของให้ลูกค้า
โอ๊ยแม่แป๊บหนึ่งช่วยพี่เขาดูรถก่อน
เออ
สตาร์ทติดแล้วครับ ขอบคุณนะครับ